บ้า <laughs> ไอ้สอง <laughs> ฮะเอ็งหายเอ็นเปื่อยยุ่ยแล้วเหรอไอ้สอง <laughs> นะโอ้โหนี่ฮะทักษิณไปตีกอล์ฟนะครับแหมกับกวนนะกับกวนมีใครบ้างอ่ะมีอนุทินนะแล้วก็มีอะไรโอ้โหเจ้าของบริษัทไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ นะไปตีกอล์ฟกันโอ้โห มีความสุขแล้วก็ถ่ายรูปนะฮะเพื่อที่จะนะ โชว์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโชว์ให้ประชาชนได้เห็นว่าพวกข้านี้สามัคคีกัน นะครับสามัคคีกันเรียบร้อยนะกับนายทุนใหญ่นะนายทุนโรงไฟฟ้า ฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะที่ว่าค่าไฟมันจะแพงนะไม่ต้องแปลกใจนะครับ ประชาชนอย่างเราก็นะจ่ายค่าไฟแพงๆไปนะ นะแต่ประชาชนทำอะไรได้ใช่ไหม นะครับโอ้เนี่ยตีกอล์ฟกันโอ้ยสุขสบายนะ มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะครับคงจะหมายถึงพ่อมันนี่แหละนะฮะ โอ๊กอาร์ก็ไปนะโอ๊กอาร์นี่จะน่าจะเป็นนายกต่อจากอุ๊งอิ๊งนะดูทรงแล้ว นะครับ อ้าวไอ้พวกแสดงว่าไงไอ้พวกแสดงไม่เห็นออกมาด่าละเอ้ยไอ้พวกนายทุนอะไรเงี้ย <laughs> ตอนที่ลุงตู่อยู่นะโอ้ยด่าลุงตู่บอกลุงตู่เอื้อนายทุนลุงตู่อะไรนะ จับมือเจ้าสัวอะไรอย่างเงี้ย นะครับพอตอนนี้ไอ้พวกแสดงเป็นไงใบ้กินกันหมดแล้วตอนนี้ นะ ไม่ออกมาดิ้นแล้วเหรอ ไม่ออกมาด่าแล้วเหรอไม่ออกมาว่าโอ้ยไอ้พวกนายทุนอะไรอย่างงี้แล้วเหรอ นะพอตัวเองเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วไม่ด่า แล้วนะนี่แหละครับนะสุดท้ายนะ เขาก็เนี่ยพวกมีกินมีใช้ก็คือพวกนักการเมืองนี่แหละ นะรู้ยังทำไมเขาจับมือกันรู้ยังกันเนี่ยนะ นี่เห็นไหมโอ้ถึงว่ามาร้องเพลงกับอนุทินมาร้องเพลงแก่เสียหนูนะ อย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับนี่จับมือก็ชับมิตรนะ ตีกอล์ฟก็ชับมิตรกันเรียบร้อย นะครับคนไทยก็นะ ในระหว่างที่คนไทยนี่ตอนนี้กำลังร้านปิดกันระงมระงมระงมเลยนะตอนนี้ นะปิดสวิตช์ชามป้อตอนนี้ปิดสวิตช์กันเต้ไปหมดร้านไหนร้านไหนก็ปิดสวิตช์เต้ไปหมดเลยตอนนี้ นะครับ ไอ้พวกนี้ก็มีอยู่มีกินมีใช้นะมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะ เป็นไงล่ะ <laughs> สมน้ำหน้าไอ้พวกเสื้อแดงนะที่ชอบด่าลุงตู่เนี่ยนะ นี่ถ้าเลือกลุงตู่ป่านนี้นะโอ้ย นะ สบายกันหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องมารอเงินดิจิตอลไม่ต้องมารอเงิน อะไรกันนะฮะ นะครับลุงตู่เขาไม่ไปตีกอล์ฟหรอกใช่ไหมถ้าเลือกลุงตู่ลุงตู่เขาไม่ชอบตีกอล์ฟ นะ เนี่ยก็อยู่กันไปยาวๆนะดูจากทรงนี้แล้วน่าจะอยู่ยาวหลายเศรษฐา นะครับ ไม่น่าจะไปไหนแล้วน่าจะอยู่ยาวแล้วพ่อใหญ่โทนี่มาจับมือจับไม้จับมือกันอะไรขนาดนี้เนี่ยนะน่าจะอยู่ยาวอีกสัก8 ปีแอดมินว่า อยู่อีกสัก2 สมัยนะครับสมัยหน้าก็เลือกกันอีกนะพวกแสดงนะ นะ เดี๋ยวแกก็ไปจับมือกับเจ้าสัวนั่นเจ้าสัวนี่นะ นะครับประเทศไทยอยู่ในกำมือเขาแล้วนะ เชิญคนไทยพวกแสดงที่ไม่ตาสว่างทั้งหลายเชิญเลือกอีกนะครับสมัยหน้าก็เลือกเพื่อไทยอีกนะเขามาหลอกหาเสียงอะไรก็เชื่อเขาอีก นะครับเลือกกันเยอะๆนะเลือกกันเยอะสมัยหน้านะ เนี่ยประเทศไทยเราแทนที่จะเลือกลุงตู่ไปเลือกไอ้พวกเสื้อแดงโอ้ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ